สวัสดีครับผมวันนี้ผมก็จะมาสอนใช้โปรวอลเลน์นะครับโปรลอกเป้าอิมคอเลอร์ของค่ายสีนวลน,นะครับผมเดี๋ยวขั้นตอนแรกหลังจากเราซื้อคีย์เสร็จอะไรเสร็จเราก็จะได้ลิงก์ให้โหลดไฟล์นี้นะครับผมพอเราเข้ามาหน้าโหลดไฟล์นะครับให้เรามาเปิดหน้า Defender Control ก่อนนะครับแล้วก็ให้เราปิดนตีไ้ไวรัสนะครับผมให้เรา ปรับให้ให้เรากดปิดเป็น Disable Windows Defender นะครับให้เรากดทีนึงนะครับผมอันนี้แต่อันนี้ผมกดไปแล้วนะครับผมจะไม่กดอีกให้มันขึ้นเป็นรูปหน้ากากบาบนี้นะค,คือปิดแล้วครับก็คือกันไว้ว่าแบบเวลาเราเปิดเข้ามาอีกทีไฟล์อันนี้จะหายนะครับ l เดอร์หลังเราจะปิดอันนี้เสร็จแล้วให้เราเปิดไฟ,ไฟดล์โรเดอร์เลยครับผมรอก่อนนะครับให้เราเปิดไฟล์ ในเกมนะครับผมอ่าหลังจากขึ้นหน้านี้เสร็จแล้วใช่ไหมครับให้เรากดเลขสี่นะครับจากนั้นก็ใส่คีย์ได้เลยครับที่เราซื้อมาอ่าถ้าเป็นหน้าอย่างนี้คือสําเร็จนะครับผมให้เราคลิกโอเคไปเลยครับมาเราก็จะมาหน้านี้นะครับผมหลังจะมาหน้านี้ผมก็จะขอแนะนําก่อนนะครับก็คือ ถ้าสมมติว่าใครเปิดโปรแล้วไม่ติดนะครับให้เรามาดูที่วิดีโอคุณภาพกรบฟไอวิดีโอแล้วก็ทั่วไปนะครับให้เรามาดูความว่าความละเอียดนะครับให้เรามาดูหน้าจอความกว้างความกว้างของหน้าจอเรานะครับผมถ้าใครไม่รู้ว่าความกว้างของหน้าจอตัวเองเท่าไหร่ให้เปิดเซิร์ชดูครับผมนี่เขียนคำว,ว่า Display นะครับก็จะเจอคำว,ว่า change the resolution of the display นะครับให้เรากดเข้าไปทีนึงนะครับ อ่าอันนี้หน้าจอสูงสุดของผมก็จะเป็น1,920คูณ1,80นะครับอันนี้คือหน้าจอความก้างความกว้างของหน้าจอคอมผมนะครับอ่าให้เราปรับเป็น1,920อันนี้ของผมนะครับเป็น1,920ถ้าเราไปปรับเป็นอย่างอื่นก็โปรล็อกเป้าจะไม่ทำงานนะครับผมอ่าและขั้นตอนที่2นะครับให้เรามาหน้านี้นะครับผม แล้วก็เข้าวิชวลไปเลยครับอ่าอย่างเช่นผมใช้เป็นสีเหลืองนะครับผมนี่ทั่วไปไฮไลท์สีไฮไลท์ัทตูผมใช้เป็นสีเหลืองนะครับเวลาสตูพีคออกมาเราจะได้เห็นตัวเขาง่ายครับอ่าผมใช้เป็นสีเหลืองใช่ไหมครับก็ให้เรากดสีเหลืองตรงนี้ทีนึงแล้วก็กด Advanced Setting ให้มากดคำว่า,า default ต่อครับแล้วก็กด Apply Setting อ่าแล้วก,กด a v Set ฟ Setting ทีนึงนะมาแล้วก็ถึงขั้นตอนการใช้โปรนะครับก็คือ ที่ผมเปิดใช้ทุกวันก็จะเป็นผมก็จะเปิดแค่อินบอร์ดนะครับดีคอยผมไม่ได้เปิดกับฟิกเกอร์ไม่ได้เปิดครับรู้สึกว่าใช้เราไม่ค่อยเนียนเดี๋ยวกลัวจะโดนแบนนะครับอินบอร์ดผมจะใช้ประมาณ50นะครับผมสมูทก็จะปรับเป็น1.4 1.3นะครับอ่าผมจะปรับเป็นส่วนใหญ่ผมก็จะเล่น1.4นะครับเพื่อความเนียนไฮออฟเซตไบผมก็จะปรับเป็น4ครับไม่4ก็3ครับส่วนใหญ่จะปรับ4มากกว่าครับแล้วจากนั้นก็ใช้เป็นชิปนะครับปุ่มชิป ผมก็กดเซฟเซตติ้งนะครับถ้าเซฟเซตติ้งเสร็จแล้วก็จะเป็นเซฟเซตติ้งสกเซสนะครับก็แบบนี้ใช้ได้ครับอันนี้ผมก็แคกดชิปทีนึงนะครับอ่าเป้าจะล็อกอย่างนี้นะครับนี่เห็นไหมครับ FOV ก็ปรับเป็น50 60ก็ได้นะครับแต่ถ้าสมมติว่าแบบฝั่งนั้นสกอร์น้ำมันโงผมก็จะปรับเป็น60นะครับเพื่อไล่เก็บสกิลเอ้ยไล่เก็บคิวนะเพื่อใช้ได้วงนัวเรายืนหนึ่งนะครับต้องไม่กับ ใช้มันเนียนนะครับเล่นทดลองมาแล้ววันสอวันก็ยังไม่โดนแบนะปรับเนียนนะครับผมก็เอาเป็นว่าถ้าเล่นจริงๆก็ปรับประมาณ FOV 5 0นะครับส่วนสมูทเน็ตก็ถ้าใครกลัวว่าแบบเอ้ยแม่งไม่เนียนว่ะให้ปรับเป็น1.6นะครับก็จะเนียนๆนครับเวลาสมูทก็จะแบบค่อยๆขยับอย่างนี้นะครับ และคลิปนี้ก็ไม่น่ามีอะไรแล้วนะครับผมก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผมเดี๋ยวร้านเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ในใต้ลิงก์ดิสคริปชั่นนะครับผมอย่าลืมไปซื้อกันเยอะๆนะครับค่สี่นวนอะไรแล้วครับผม Here. ที่ทำมาใจได้เลยถ้ากูได้แล้วก็เป็นอะไรที่ควรจะลึกดิฉันละทึกใจดูคนทีน่ะบารมันอย่างที่เคยถธอมีปัญญาแต่ถึงตรงนี้กูไม่มีสิทธิ์เหมึงจะคิดถึงมึงจะนึกไกลไม่รู้ทำไมแต่แม่ก็บ่นเหมือนเดิมทุกวันท้องแม่ก็ใจว่าต้องมึงฟังเพลงหรือบนใ้เพลงฟังมันไม่ใช่อย่างนั้นนะแม่เราก็แค่บันเลงค้ามไปที่ตัวเองำอทำเพื่อให้ตัวเองจำจนรู้สึกว่าเล่นแต่คิดตัวเองจังอยู่ไปได้เรืนองซ้ำเหมือนกูเบื่อข้าไม่ต่างคนจะต่างทันแน่นอนเราลุกมาต่างกันไม่แย่ที่แค่จะความกันไม่ใช่ว่ามึงอยากจะแลกกเป็นใครต่่่างงงงแแแตตใจคคคุณดดดููกกมมมึนวััไไอออิืฟ้ ที่ไม่เข้าใจก็ทำโกรธซึ่งนี้ไม่ต้องไปคิดให้วุ่นวาย what you supposed to be?